ทั้งดำทั้งดินไหนละห่อได้อยู่ห่อเดียวกันก็บอก
อืม <laughs> สวัสดีจ้าปุ่นโทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์ใส่
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้
ของกู
แม่พรรณีพามาห่อข้าวต้มใส่บุญออกพรรษาจ้า
ไม่ใช่ ไม่ได้ ของมึงของมึง
อืม
ใช่เหรอ ใช
ข้าวต้ม่มัดจ้าเดี๋ยวเบิ่งมีทั้งถั่วดินถั่วดำจ้าพี่น้อง
ของกูอยู่นี่เนาะ
อืม
ว่ามืดบ่เขาเข้ามากอะ
บ่ หากบ่ได้เอาให้อันนี้มาบ่ได้เอาลงให้อันนี้ เอออันนี้ห่อแล้วด้วยนะจ้า อันนั้นข้าวต้มผัดตีนะนะ
จ้าข้าวต้มผัดจ้า
อ๋อ มีทุกอย่างจ้าพี่น้อง อันนั้นข้าวต้มผัด อันนี้ข้าวต้มมัด
จะออกพรรษาแล้้ว
พี่น้องเอ ยบุญออกพรรษาเนาะ คนห่อข้าวต้มขนมจ้า ห่อข้าวต้มขนมใส่บุญพี่น้อง ใส่ตาบางสกุล
สุกแล้วสุกแล้วข้าวต้มมัดน่ะ ยกลงแล้ว
ผู้น่ะถึงออเดอร์ถึงบ่ทันสุกถึงสุกแล้วผู้น่ะพี่น้องโทรมาแตกตึมตึม บางคนเพิ่นก็บ่เฮ็ดเนาะ บางคนเพิ่นก็สิซื้อเอา
บอกเด้อมัดละสิบบาทเด้อ
อืมมัดละสิบบาท
ห้าบาทสามมัดยี่สิบมันก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืม นั่นอีแม่
เอากระจิบใส่เปียงสองมัดนั่นน่ะ
เอาเจ้าค่อยเอาให้มันก็ได้ดอกดว่า หืม อืมเอาไปให้มัน เป็นตาแซบตาแซบพี่น้องเบิ่งดู ทั้งทั่วดินทั่วดำใส่กันเลยสองรสสองชาติจ้าพี่น้อง สองรสสองชาติอยู่ในห่อเดียวกัน นี่ล่ะ
ตามใจผู้ซื้อ
จะตามใจผู้ซื้อจ้า อยากทั่วดินอยากทั่วดำอยู่ในอันเดียวกันหมด ตามใจลูกค้าตามใจคนซื้อจ้า
แต่ว่าที่ให้มาแยกกันมันแยกก็ได้
แยกบ่ไหวบ่ต้องแยกดอก ผู้ใดบ่กินทั่วดินก็แชะทั่วดินออก
คือเฮ็ดไปแล้ว
ผู้ใดบ่กินทั่วดำก็แชะทั่วดำออก
<laughs> แม่น
กินทั้งสองอันก็ ทั้งสองอัน
แห้งแซ่บ
แห้งแซ่บ เมดมือละมื้อนี่เฮ็ดข้าวต้มขนมมา
มืออื่นก็เมิดมือ
มื้ออื่นก็เมดมืออีกจ้าแม่บ้านแม่รัศมีเป็นหมู่บ้านใหญ่ ขายดีจ้า บ้านแม่พรรณีนั่น บ้านน้อยๆพากันห่อเอาเอง นี่เพิ่นเป็นบ้านใหญ่บ้านตลาดจ้าพี่น้อง
เป็นยังไงล่ะวัดล่าลามเพิ่นน่ะ
ดีอยู่แม่ ดีอยู่ดี เป็นตาไปกินไปทานดีอยู่ดอก น้องๆเด็กกำพร้าก็โอ้ย เป็นตาเป็นตาฮัก เป็นตาฮักบอกง่ายดึกย่างผ่านเฮานี่ก็ ขอโทษก้มทุกคนโอ้จะเป็นเพิ่นอบรมดี เขาหน้าปลาแล้วสิไปอีกอยู่สิสีเขาไหม้เขาเหนียว ไปฝากน้องๆนี่แหละจ้าพี่น้องมาห่อข้าวต้มขนมน้ำกัน
งวดนี้คือที่ได้ไปน้ำมูอยู่ดอก
ไปไปโรดเด้อผู้ใดบ่ทันเห็นกะ ไปโรดเด้อจ้าวัดถ้ำตะโกจ้า
ไปเบิ่งอยู่ให้ยายขี่อยู่บัดที่นี่
ญาติโยมจะว่าลังมาจากจังหวัดใดแน่ขนาดเดินวัดกว้างๆนะโอ้ยสนามวัดกว้างๆนะรถเต็มหมดทั้งรถบัสทั้งรถ ส่วนตัวรถตู้โอ้ยสะอ่อน อายุปันนี้แล้วนี่ก็มีแต่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเท่าแล้วทำบุญทำทานเท่าแล้ว
ก็เท่านั้นแหล้ว
อืม เวลาเขาก็ถือว่าขอนว่าห้อมมาแล้ว
มันเหลือหน่อย
โชคดีบุญหลาย
เวลามันเหลือหน่อยแล้ว
ที่ยังมีลมหายใจเพิ่นให้ยังมีลมหายใจยังสุขภาพแข็งแรงยังเดินทางไปทำบุญทำทานจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ได้มันเป็นตาภาคภูมิใจหลาย บ้านเฮาก็ทำคือกันนั่นล่ะบ้านเฮาก็ได้ ทำคือกันเมิด ไปทำบ้านอื่นนำทำบ้านเฮานำ
ทำทำด้วยกันหมดน่ะแต่ว่าเขาก็อยากไปทำทางอื่นนำนี้
อืมแม่น
ปีนี้
เอ้ ยกล้วยฉ่ำดีไรเนาะนี่เนาะ
ปีนี้บุญกฐินเอก จันทบุรีเขาก็มาที่มาหลาย
อืม กฐินวัดพ้นทรัพย์อ่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเอกทั้งจันนี่ คือที่แม่นพวกเขาอีก เรื่องเขาอีอัน
อืม
หนังนี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ยกล้วยฉ่ำดีดีพี่น้อง
พวกพี่น้องเขาอีหนังนี่
อืม
อยู่ทั้งจันทร์ ขนถุง อืม
เอากับมันมันด้วย
แห้งๆแล้วไหม
อืม
เอาแห้งแห้งแห้ง
เฮงเฮงมันมันด้วย
แห้งแห้ง
จ้าแม่ปานนี้จิท้ายทุกขั้นตอนให้เบิ่งเลยจ้าพี่น้องจ้าขั้นตอนนี้กะ เอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะขั้นตอนหน้ากะต่อไปจ้า
เมื่อ
จ้าทั้งนั้นเขาต้มผัด เขาใส่ซึ้งแล้วจิเตรียมพร้อมจะเป็นหนึ่งแล้วจ้า เขาต้มเม็ดนี่ต้มค้าอยู่กับมีแม่นบ่
เช้าต้มแล้วมื้ออื่นยังติต้มอันนี้ห่อไว้
อันอันนี้ อันนี้ต้มมืออื่นแม่นบ่
ใช่
อืม ค่ะ
อันนี้ต้มพรุ่งนี้เช้า
ต้ม อืม เราต้มมัดนี่ไว้จะต้มมื้ออื่นเช้าจ้า เฮ็ดข้าวเหนียวหน้าอีกวะติ อืมมื้อเนี่ย โอ้โหหลายอย่างจังทำหน้าไว้หรือยัง
ไอ้ ว่าที่บ่เฮ็ดดอกเฮ็ดกันเพราะคนถาม
อืม
อ่า กันมื้อใดบ่เฮ็ดไปเขาก็ถามกัน
อืม
เขาเคยเฮ็ดไป
เฮ็ดใส่ใจลูกค้าตลอดเนาะว่าถ้าต้องการหยัง ได้หมด อันนี้ก็ยังห่อบ่ทันแล้วดอกจ้าพี่น้อง เอาข้าวต้มผัดใส่ซึ้งไปหนึ่งก้อน เพราะว่าข้าวต้มเม็ดนี่ต้องห่อไปเรื่อยๆจ้าข้าวต้มเม็ดข้าวต้มมัดเนี่ยมื้ออื่นห่ออีกเมดมื้อจ้า มื้อเฮือก็เป็นมื้อออกพรรษาแล้ว วันที่สิบเจ็ด ทำบุญจ้าทำบุญออกพรรษาบัดนี้ทอดบังสุกุลละ หาบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหาญาติพี่น้อง ผู้ที่ล่วงลับ
บรรพบุรุษของเรา
แต่ว่าประเพณีแต่ละจังหวัดคือกันบ่น้อพี่น้องเอ้ยในประเทศไทยนี่ย่านบ่คือดอก
ก็คือ คือก็คือจังกับคนจีนละเขา
อืม
แต่คนจีนเขาไหว้เขาเฮ็ดกับเขา
แต่จังหวัดชัยภูมินี่ก็ยายติดว่าอยู่น้ำตกไทรทองหม่องเราไปอยู่ก็บ่เฮ็ดได้ล่ะบังสุกุลน่ะ บ่ทอดพะนะ
มีหลายอยู่
เฮ็ดแต่ทางเฮา
มีทั้งเฮา
อืม
เฮ็ด ฝากสีพุ่นผู้ลังคนเพิ่นก็เฮ็ด
อืม นี่ล่ะค่ะประเพณีบ่คือกันจ้าพี่น้อง
ทั้ง ทางโคราช
อืม
แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอ
มีแต่ไปวัดไปทำบุญทำทานธรรมดาจ้าแต่ว่า ทอดบังสุกุลนี่ทั้งบ้านแม่พรรณีทอดจ้าเดี๋ยวมื้อทอดบังสุกุลแม่พรรณีสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง วิธีทอดบังสุกุล ในกระตาบังสุกุลเฮาจะมีหยังแน่ค่ะบางคนก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องอยู่เครื่องกินจ้าพี่น้องมีทุกอย่างล่ะ
มีข้าวมีเสื้อผ้ามี
อืม เสื้อผ้าของใช้
ของใช้ มีเงิน
มีปัจจัยใส่ซอง
มีข้าวต้ม ข้าวต้มขนม
อืม
ปลาแดกปลาร้าพริกบักพริกบัก
อืม
มีปูมีปลา
อืมใส่ไปเด้อ จ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามชม การห่อข้าวต้มขนมของแม่พรรณีแม่รัศมี แม่พรรณีเป็นผู้ถ่ายทอดแม่รัศมีเป็นผู้ห่อให้เบิ่ง ขอบคุณหลายๆสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนจ้าสวัสดีจ้า
รวยรวยเฮงเฮงสาธุสา